ข่าวว่าถืกเลข65คักกันนะ
จ้า
ถืกคักบ่
ถืกคักอยู่
ฮะ
ถืกคักอยู่
นั่น คันบ่ได้มาหา
ตั้งแต่บ่ได้มาหา ก็ถืกอยู่เรื่อยแม่นบ่
จ้าถืกอยู่เรื่อย
เพื่อนบ้านก็ถืก
เลขลาวก็ถืก
หือ
ถืกฮอดสามตัวพุ่นเด้อเลขลาว
เลขลาวก็ถืก
แม่น
โอ้ยนี่เฮ็ดนะ
กินจากนี่กินอิ่มไปฮอดกรุงเทพฯ
พูดอ่ะ กินของในยี่ห้อกรุงเทพแล้ววะ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับทราบข่าวว่านะครับเจ๊กล้วยปากแดงนะครับเป็นถือเลขนะครับมาหลายงวดแล้วพอดีเขาก็เลยมาติดตามมันนะครับ มากันโอ้มันปี2ปีป่ะครับบ่ได้มาตามเจ๊กล้วยปากแดงนะครับมื้อนี้มาตามกันอีกครั้งหนึ่งมาเพิ่นถือ6556 6556ถือประจำนะครับ เจ๊กล้วยปากแดง โอ้แซ่บบ่ครับ
กินเลยกินยังไงว่าผิดหวังดอกแซ่บ
แซ่บคักบ่
แซ่บคัก
โอ้กินยังน่ะต้มวันนั้น
ต้มกับลาบ
ต้มกับลาบสมงัวแล้วเด้
ตรงนี้แล้วท่านเห็นแล้ว
เตี้ยขายบ่ทัน
ขายบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทันบ่
แม่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดบ่ทันลาบบ่
เดี๋ยวน้ำ
เนอะ
อยู่จักลอยอยู่
บ่ผมเอาห่อยังไงเด้ห่อซ้ำกำปั้นนี่ของเรา กินบ่เบิดดอกห่อหนึงนี่อ๋อยืนยันมาแซ่บแท้เนาะกินยำไหนแซ่บยำนั้นเอ้ยมาหลายเทื่อแล้วบ่
แม่น
มาสั่งสมงัวอีก
สั่งสม
ไปหาเจ๊กล้วยกันเด้อเพิ่นที่บอกเลขผมแหม่เพิ่นถึกงานเพิ่นถึก65เต็มกระตาแล้วว่าแม่นนี่โอ้ยเอาก็คักแล้วว่า เจ๊กล้วยปากแดงเอาโอ้มื้อนี้กำลังเพิ่นเฮ็ด
แม่
อิหยังเนี่ย
ไส้กรอก
ไส้กรอก
กำฮัดไหม
สวัสดีครับ
กับรุ่น
สวัสดีครับ เจ๊กล้วยครับสวัสดีครับ โอ้บ่ได้พ้อกันโดนนะเด้นี่แม่นเป็นปี2ปีแล้วบ่นี่
2 ปีแล้วจ้าตั้งแต่สามีเสียชีวิต
บ่ฮอด2 ปีดอก
สองตายแต่66เว้ย
กันมาอยู่กับแวะมาอยู่มาแวะ
แต่บ่ได้บอกเลยเด้
เออแวะอยู่เทื่อสองเทื่ออยู่ได้ล่ะเฮ็ดใส่กรอกคือเก่าบ่
แต่จะได้ข่าวว่าแต่งงานมาเลยประมาณ ผิดหวังกันดอก
อ๋อ ใส่
ว่าไป
ใส่กรอกเฮ็ดทรงน้ำบ่นี่
จ้าเฮ็ดทรงน้ำจ้า
สมงัวกับทรง
จ้าสมงัวกระทรงใส่กรอกกระทรง
อันได้ยินข่าวว่าอันถือเลข65คักกันนะ
จ้า
ถือคักบ่
ถืกคักอยู่
ฮะ
ถืกคักอยู่
นั่นไม่มาบุ
ป๊าดนี่เด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ ขอใหญ่ๆขนาดนี้นี่
ขอละ10
ขอละ10 บาทติเนี่ย
จ้า
ค่าศอกนี่
ค่าศอกเหรอ
โอ้หกขอร้อยติ
<laughs> ขอละ10 บาท
ขอละ10 บาท
11ขอร้อยถ้าราคาส่งกับกิที่สองขอร้อย
โอ้
จ้ะเขาไปขาย
คันทรงนี่12 คอร้อย
จ้าราคาไปขายน่ารัก
ป๊าดครับพี่น้องเอ้ยกินคอนึงก็บ่เบิด
จ้ะ กินจากนี่กินอิ่มไปฮอดกรุงเทพฯ
พูดอ่ะกินคอนึงยี่ห้ากรุงเทพแล้ววะ โอ้แน่นอน
กินอยู่บุรีรัมย์อีหมอดกรุงเทพ
แม่นแล้ว
โอ้แน่นอน
กินอยู่บุรีรัมย์อีหมอดกรุงเทพ
แม่นแล้ว
โอ้กินอยู่บุรีรัมย์ กินอยู่ขอนแก่นอิ่มฮอดกรุงเทพตัวนี้ เพิ่นอยู่ขอนแก่นเด้
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เด้โอ้บุรีรัมย์
แม่น อยู่
ขอนแก่นย่างขวมถนนไปหัน
ติดเขต ขอนแก่น
โอ้ติดเขต
239
จ้ะ
ยัง39ฮอดขอนแก่นแล้วแม่นบ่
แม่น
ว่า
อ๋อพี่น้องเจ๊กล้วยปากแดง มันหันถือ65แม่นบ่
จ้า
เห็นว่านำกันคักก็ตี65
จ้า ถ้าออกหาเก่าให้คักกว่านี้
ฮะ
ออกหาเก่าให้คักกว่านี้
ออกหาเก้าคักกว่านี้
จ้ะ
งวดนี้เป็นยังไงฝันได้ไป มีเลขมักเลขชอบไปงวดนี้
ทะเบียนรถลูกซ้ายพู้นแล้วจ้ะ
ตัวใดล่ะ
1630
1630
1630
จ้ะ
63ออกไปแล้ว
ฮะ
31ก็ออกไปแล้ว
เหลือ10ก็30
เหลือ10
ตัวใดนะเลขตัวเลขทะเบียน
10
บ่แม่นตัวเลข
กับ 30
ทะเบียนรถไหมมีตัวใดเนี่ย
1630
1630
30
1630
จ้ะ
61เด้บ่ทันได้ออก
เออ
จ้ะ61ถ้าได้ออก
61 63ออกไปแล้ว31ออกไปแล้ว เหลือ61
ก็30
30แล้วก็
10
10
10
จ้ะ กันไว้19พร้อม
หันหัวลง
กันหัวลงพร้อม
เอาแล้วมัน เจ๊กล้วย ที่ ให้พี่น้องลงทุนนี่ลงทุนตัวใดสามตัวเนี่ยเอา จะได้เขียนนี่
โอ้ไม่ต้องลงทุนหลายหรอกซื้อพอฟัง30 บาทพอแล้ว
เอาตัวใดบอกมาแม่นเอาตัวใดเอาสามตัวนี่ตัวใดจะได้เขียน
630
นี่
3 ตัวตรงมาแล้ว
ละ นี่ละ
3ตัวตรง
โอ้ยมักจะใส่กรอกเลยนะครับพี่น้องเอ้ย
ขอละ10 บาทพี่น้องเบิ่ง
ขอละ10 บาท
จ้ะ
ตัวเลขก็มักเอา
นะ
6 3 0 2ตัวก็
30
2ตัวนี่
เขียน
30
16
16
10
10ซ้ำนี่เนาะ
จ้าแล้วก็อันเก้า16กลับหัวเป็น19ก่อน
โอ้19น้ำ
19นั้น
เนี่ยก็เขียนใส่เราบ่ที่นี่
ตัวกันนั่นละ
นี่เนาะ
จ้า
19โอ้พอดีเลยว่ะ
พอดีกัน
พอดีกัน
นี่ ออกเท่แล้วว่ะ
ออกแท้
ออกแท้ออกแท้
เท่ บางหัน
ของแท้
นี่พี่น้องแม่นหยังเนี่ยประเทศหยังเนี่ย
บางหัน บางหันเป็นปุ่มว่าจังคัก65แม่นบ่
นี่นะ
หัวยังค่ะ
เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งเลขเบิ่งอันนี้กัน
เฮ็ดจังได๋
ประเทศดีดี
เด้ โอ้ยัดใส่
ไม่ยังล่ะ
ยัดใส่
ยัดใส่ก่อน
ยัดใส่ของ โอ้ย
โอ้
เจ้านี่ก็ได้เนาะ
นี่ถ้าเบิ่งพี่น้องจังน้อยนึงออกมาเป็นแบบนี้เลยเด้ นี่ถ้าเบิ่งนั่นเห็นบ่พุ่น
เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
พุ่นพุ่นพุ่นไหลลื้ดๆๆๆออกพุ่น
โอ เอาใครอยาก
โอ้ย
ปัญหาเพิ่นอยากกินอยากสั่งเฮ็ดจังได๋ เจ๊กล้วย
เฮ็ดบ่ยากตัวนี้
จ้า
หาเพิ่นอยากกินอยากสั่งโทรตามเบอร์โทรนี่บ่
จ้าตามเบอร์โทรเจ๊แดงเลยจ้ะ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร
เอา
0หยัง
085ดิใช่ของแม่ยายแดงจัง
โอ้ตาเพิ่นบ่ดี
085
อันนี้เบอร์โทรเจ๊แดง
089
08โทรของแม่ยายแดงเลย
โอ้
นำกันนะ
089 945 0473โทรสั่งเลยเลยจ้ะ
โทรสั่งได้เลย
จ้ะ
ส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศไทย
เก็บเงินปลายทางบ่ บ่
ไม่ได้เก็บปลายทางค่ะ
โอ้เอาเดี๋ยวค่อยโทรมาเนาะผู้ใดอยาก
โอนก่อน
จ้า
ได้ไส้กรอกหรือว่าสมงัว
จ้ะ
เอานี่เด้อตัวเลขครับ
ถึงเวลาเบิ่งเลขถึงเวลาเบิ่งเลข
จ้ะ
โอ้ยเพิ่นถือให้เนี่ย
ให้เพิ่นถือให้แหน่จะเขา
มือข่อยสั่น
เพิ่นค้าขันไส้กรอกด้วยเด้อ
ขออนุญาตเพิ่นสักคราวหนึ่ง
จ้า
นี่เด้อนะครับสำหรับแนวทางเจ๊กล้วยปากแดง
จ้า
ไม่ได้มา
งวดวันที่
จ้าเป็นแค่แนวทางนะจ้า
ครับมักกะ
จ้า
มักกะ
จัด
จัดบ่มักกะเลี่ยนผ่านจ้า
มักกะเบิ่งซื่อๆเนาะ
ว้าเสียงหัวยังเหมือนเดิม
มักกะซื้อบ่มักกะ
ซื้อ
บ่มักกะซื้อ
มักกะซื้อเพราะว่าเขามักซื้อ
เออ
630 3016
เลขบ่มักหรอมันมักออก
1019
จ้า
อันนี้เบอร์โทรนะครับใครอยาก สั่งคนอยากสั่ง ส้มหมู
สมใจกอก
ส้มงัวไส้กรอกหมูไส้กรอกงัว
จ้า
โทรสั่งได้เนาะ
นะครับโทรสั่งได้เด้อ
จ้าโทรสั่งได้จ้ะ
ครับผมอ่ะ
โทรถามเลขได้บ่
ได้จ้าได้หมดแต่หันโทรจีบเร็วบ่ได้
โทรจีบบ่ได้มีเจ้าของแล้ว
บ่บ่ได้
เอามาอะไรนี่
อ่ะโอเค
โอเคครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะ
มันมาเด้อทุกคน
มันส่งกันมาเด้อพี่น้องนะครับ
วิธีทำไส้กรอกเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่นั่น
ปุ่นใส่กรอกคน12 คอร้อยท่านทรงอ่ะ
จ้า
รอกำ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 รอ
จ้า
นะครับ
มัดออกมาเป็นขอจังซี่ขอละ10 บาทเด้อพี่น้องนะ
ส่งให้แม่ค่ะสองขอร้อย
กิน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
อยู่บุรีรัมย์อิ่มฮอดกรุงเทพจังเพิ่น
FC นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
แม่น
ว่าแล้วเนี่ยเพราะว่ามันขอใหญ่
สำหรับตัวเลขแนวทางก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ
แม่น
เนาะ
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
แม่น
โอเคคร
ชม ทั้งช่องันำเสนอให้
บ
จ้า
เนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้า